สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่8นะคะ วันนี้รีบๆ กำลังจะเดินทาง ไปขึ้นรถทัวร์ไปบขส.นะคะ รถเที่ยว9 โมง 9:10ตอนนี้ก็ต้องไลฟ์ก่อนนะ ตอนนี้8 โมงกว่าเพื่อนบอกว่าเร็วๆเร็วโอ้เร็วแบบไหนอะเพิ่งตื่นเร็วๆเร็วเร็ววันนี้ใส่สีฟ้านะคะ ใส่สีฟ้าแล้วก็เพื่อนเพื่อนก็ใส่สีฟ้า เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันศุกร์ที่จริงว่าจะใส่สีกะปิ แล้วก็ผ้าถุงสีขาวที่ตัดมาใหม่ไปใช่ไหมลายเชียงตุงไป ตอนนี้ปรากฏว่า มัน ซื้อแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่ข้างบ้าน ก็โอเค ตอนนี้คุณสุก็จะคุยกัน คุณสุเปลี่ยนชุดให้นางก็คือเป็นผ้าถุงไทยลื้อ ตอนนี้เป็นสีมัสตาร์ดนะคะ เป็นสีออกน้ำตาล เป็นสีออกน้ำตาล นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ เรียบร้อยดี แล้วก็คุณสุก็ใส่สีตามวันก็คือ สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินของเสื้อถักคุณสุตัวนี้ก็คืออก36นะคะ ของสุอก36นะคะ สุก็ถักคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ถักคอให้นางนะคะ เดี๋ยวให้ชม ถักคอให้นางนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ คุยกันแบบรีบๆนะคะ รีบๆ วันนี้ลมเย็นดี เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันค่ะ ตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็คุณสุก็ใส่ชุดให้นางก็คือสีน้ำเงิน สี เทาเข้มนะคะ เทาเข้ม แล้วก็ฟ้าตัวที่เดียวกันกับคุณสุใส่ แต่ตัวนี้อก44นะคะ เสื้อตัวนี้อก44นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะ44ยังเหลือผืนหนึ่ง แล้วก็ผ้าถุงนี้เพิ่งมานะคะ เพิ่งมา แพรวาสีเทาเข้มนะคะ สวยมากเพิ่งมานะคะ โอเค <laughs> เมื่อเช้า คือคุณสุต้องใส่รองเท้าส้น สีดำที่คุณสุใส่ถ่าย ปรากฏว่า หมากัดไปข้างบ้านค่ะแต่มา <laughs> เกือบขาด มันรู้ว่าคุณสุจะไปกรุงเทพมันดักไว้เลย มันกัดไว้เลย เมื่อวานนี้มันก็กัดรองเท้าผ้าใบเพื่อนนะคะ กัดไปข้างหนึ่ง คือมันเบรกไว้ทั้งสองคนเลยห้ามไป <laughs> ตลกมากเลย โอ้เชื่อมันเลย แล้ววันนี้คุณสุหารองเท้าจะใส่ไปใช่ไหมคะหาไม่เจอเพราะว่าจะเอามาเช็ดใช่ไหมหาไม่เจอเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวนะคะ รู้สึกภาพมันออกเหลืองๆนะมันรู้ว่ากล้องเป็นอะไรนะคะ หาไม่เจอเลย โอ้ยอมเลย ยอมหมา คือมันรู้ว่าเราจะไปแล้วก็คุณสุก็ให้หลานสาวไปซื้อรองเท้ามาให้หมายโทษนะคะ ที่ให้มอง สีอะไรไม่สี สีเขียวดูสีเขียวไหมแล้วรู้สึกเป็นคนไม่ชอบใส่สีเขียวกับสีฟ้า ได้ใส่ทั้งสองอย่างเลยไหมเขาบอกเกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นใช่ไหม ประมาณนี้แหละค่ะ จำเป็นต้องใส่อะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมากัดแล้ว <laughs> ซื้อมาโทษนะคะสีเขียวหรือไม่เคยใส่รองเท้าสีเขียวเลยรู้สึกว่าทำไมไม่น้ำตาลไม่ครีมไม่ดำก็ว่าไปหลานเขาบอกว่ามันมีคู่เดียวโอ้ยเชื่อเลยสีเขียวอ่อนรองเท้าสีเขียวในชีวิตเพิ่งใส่นะคะโอเคพูดตลกให้ฟังโอเค คุณสุถัก คุณสุถักเมื่อวานใช่ไหมคะคุณสุถักสีเปลือกไม้สีครีมนะคะเสื้อแขนกุดสีครีมเมื่อคืนก็ถักผิดถักถูกได้รื้อ2รอบแล้วนะคะตรงชายแขนเนี่ยพอเลยกะโซ่ไม่ถูกนะคะคุณสุ ทำนะคะลายใบโพเล็กคือใบไม้เล็กนี่แหละนะคะใบโพเล็กใบไม้เล็กนี่นะคุณสุจะถักในรถทัวร์ค่ะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเซ็ง <laughs> พอจะถึงกรุงเทพนะคะแต่ชายก็เรียบร้อยนะคะถักเสร็จเดี๋ยวไปรีดกรุงเทพแล้วก็ใส่ที่กรุงเทพเลยนะคะ <laughs> ถักไปใส่ข้างหน้าไงคะ <laughs> แล้วเพื่อนบอกว่าต้องเอาตะกร้าไปด้วยไหมก็เอาสิเขาบอกว่าโอ้โหตัวเองต้องหิ้วตะกร้าหิ้วอย่างนี้แหละช่างเราเหอะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็มีเพื่อนที่เขาจะขอด่วนนะคะคือขอก่อนวันอาทิตย์ตามหลักก็คือ น้องเขาจะหลานเขาจะตัดผ้าถุงมาให้วันอาทิตย์หรือวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหลานเขาก็ไปโคราชเพิ่งมาเมื่อคืนแล้วเขาก็เหนื่อยแล้วก็ตัด เขาก็เลยตัดได้แค่3ผืน <laughs> เขาส่งเมื่อเช้า3ผืนสำหรับคุณศรีนวลนะคะสำหรับคุณศรีนวลเขา ขอผืนหนึ่งนะคะเขาขอไปงาน เข้าพรรษาหรือไงนะคะ คุณศรีนวลนะคะ ของคนไหนคนศรีนวลเดี๋ยวดูก่อน คุณศรีนวลเดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ลูกชายแพ็คส่งนะคะผืนนี้ค่ะคุณศรีนวลนะคะ คุณศรีนวลนะคะ คุณสุแพ็คส่งนะคะเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปงานนะคะก็ตัดป้ายนะคะ คือตัดป้ายคือช่างเขาขอขึ้นแล้วนะคะขอขึ้นราคาเนาะเป็น350ก็คือขึ้น50 บาทนะคะเพราะว่าอะไรเพราะ ว่าผ้ากาวมันขึ้นราคาผ้ากาวขึ้นราคามากน้ำมันขึ้นแล้วเขาต้องเข้ามาในเมืองเพื่อมาซื้อนะคะขับรถเข้ามาในเมืองเพื่อมาซื้อผ้ากาวคือเขาอยู่บ้านนอกเนาะ <laughs> บ้านนอกนี่คือ เขาบอกว่า ถ้าใครได้อยู่บ้านนอกต้องภูมิใจนะคะภูมิใจอะไรเพราะว่าคุณอยู่กับธรรมชาติที่สุด <laughs> ยิ่งใกล้ธรรมชาติยิ่งใกล้ความสุขไว้ว่าบุคคลนั้นมีความสุขนะคะคือถ้าใช้คำว่าบ้านนอกเวลาคนพูดให้อย่าไปโกรธเขานะคะดีใจได้เลยค่ะดีใจได้เลยนะคะ โอเคคือพูดง่ายๆคุณสุสอนอะไรคะให้คิดบวก <laughs> นะคะเดี๋ยวคุณศรีนวลก็จะแพ็คให้นะคะยังชื้นๆอยู่หน่อยนะคะ เดี๋ยวแพ็คให้แพ็คไม่เพราะก็ส่งแค่2 วันนะคะน่าจะถึงวันที่10พอดีก็น่าจะทันนะคะเพราะว่า เมื่อคืนเขาก็ถามมาสุดเลยว่าก็น่าจะทันนะคะก็ขอมา2 คนนะคะ อันนี้ของคุณอะไร ในภาษาอังกฤษนี่อ่านว่าอะไร สวะอะไรเนี่ยหน่อย สวนาหรืออะไร สวรรค์ สุอะไร SU เหรอ SA เปล่า นี่นะคะ SA มั้ง มาอ่านไม่ออกมา อ่านภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษนะคะสองตัวนี้เจ้าของน่าจะรู้นะคะน่าจะรู้เนาะเดี๋ยวส่งให้นะคะที่ขอคุณสุไว้นะคะสองตัวนะคะสองตัวนะคะจะส่งให้นะคะก็ ตัดป้ายเหมือนกันนะคะ คือหลานเขาก็ไปโคราชนะเพิ่งมาเมื่อคืนเขาก็เลยตัดได้แค่นี้จริงๆนะคะตัดได้แค่นี้นะคะเพราะว่าเขาตัดให้คุณสุมาสองผืนแล้วเขาก็นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแพ็คส่งให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็มีอีกคนหนึ่งที่ สีดำทองนะคะที่ขออีกคนหนึ่งก็จะตัดให้นะคะจะตัดให้ ก็จะพยายามนะคะ ก็หลานเขา ตอนนี้หลานเขาจะตัดให้คนกาฬสินธุ์2ตัวที่เขาจะไปงานแต่งวันที่11เขาต้องตัดวันนี้นะคะตัดวันนี้แล้วมาส่งเย็นนี้นะ ตัดกลางวันแล้วก็มาส่งเย็นนี้นะคะ2ผืนนะคะเขาจะไปงานแต่งนะคะ เขาก็ซื้อผ้าถุงกุศลนั่นแหละนะคะเขาก็จะไปงานแต่งวันที่11ที่โคราชแล้วเขาต้องเดินทางพรุ่งนี้ค่ะ นะเขาก็เลยต้องตัดให้คืออะไรที่ด่วนจริงเขาก็พยายามแต่คนเราก็ทำได้แค่นี้มัน เรามันแค่สองมือค่ะสองมือทำนะคะสองมือทำคุณสุก็สองมือ <laughs> หลานก็สองมือ <laughs> พยายามผลิตสินค้าให้นะคะผลิตสินค้าให้นะคะ โอเคตอนนี้คุณสุก็จะมาพูดถึง ตัวผ้าถุงป้ายอัดนะคะแพรวาคุณสุจะพูดถึงแพรวานะคะแพรวาที่มาเมื่อวานนะคะ ที่มาเมื่อวานก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวไอ้เทาเข้มนะคะเทาเข้มนะคะใครจะใส่เป็นเซตคุณสุมีเกือบ10ผืนนะคะ ก็สั่งเขาทำเลยนะคะ เขาเรียกแพรวาสีเทานะคะ สีเทานะคะแพรวานี่ใส่แล้วก็สวยนะคะ คุณสุจะใส่ให้ชมนะคะ ยาวก็ยาวมากนะคะ 1.80 ม แล้วก็ใส่ตะขอข้างในนะคะแล้วก็ป้ายมานะคะ ป้ายมาแล้วคุณสุคือคุณสุให้ตะขอแล้วนะคะแล้วเอาเชือกผูกนะคะ เย็บตะขอเสร็จแล้วก็เชือกผูกนะคะเชือกผูกเสร็จก็พับนะคะ คือเอาเชือกผูกเสร็จแล้วก็พับลงนะคะ พับลงตรงเชือกที่เราผูกคือเชือกนี่ก็เอาเชือกผูกรองเท้าก็ได้หรือไม่ก็เชือกผ้าฝ้ายนะคะถ้าเอาเป็นผ้าฝ้ายอันนี้ไม่ได้ผูกถ้าเป็นผ้าฝ้ายอันนี้เป็นเชือกรองเท้านะคะพอผูกแล้วเขาคือเขาจะอยู่นิ่งนะฮะแล้วก็ใช้เข็มกัดนะคะ คือใช้เข็มกัด ที่คุณสุขายนะคะ20 บาทเนี่ย กัดนะคะ กัดไว้นะคะ กัดหน้าที่นี้ก็คือกัดไม่ให้เขาเปิดแค่นั้นเองนะคะ กัดประมาณก็คือกัดตามที่เราต้องการความลึกนะคะ ความลึกของตะเข็บนะคะ กัดประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณสุคือคุณสุไม่ได้ผูก คือคุณสุไม่ได้ผูกเชือก ก็กัดประมาณนี้นะคะ คือพอกัดแล้วเขาก็จะไม่เปิดแล้วเราสามารถไปงานได้นะคะ ไปงานที่ตักบาตรหรืออะไรได้นะคะ ระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่เสื้อที่มัน ปิดตรงนี้หน่อยหนึ่งเสื้อก็ไม่ต้องยาวมากนะคะเพื่อโชว์ คือเพื่อโชว์ผ้าถุงนะคะ ก็เสื้อ เดี๋ยวโป๊ <laughs> ดึงยาวเดี๋ยวโป๊นะคะ ก็ไม่ต้องยาวมากก็ให้พอดีพอดีแล้วใส่ออกมาเขาก็เก๋ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแพรวาเขาก็จะแนบตัวเราอยู่แล้วนะคะ โอเคนะเข้าใจกัน <laughs> เอาเชือกผูกนะคะเอาเชือกผูก คือใส่ตะขอเสร็จแล้วเพื่อเชือกผูกนะคะรับรองอยู่แน่นอนนะคะ อยู่แน่นอนสุดท้ายก็ตัวละ20 บาทนะคะ ถ้าใครจะไปงานก็สามารถติด2อันได้เก๋ๆนะคะ โอเค งั้นก็นะคะก็มีแพรวาสีเทานะคะเดี๋ยวคุณสุขอปรับคลิปที่2นะคะ